สวัสดีครับ อยู่กับร้านชานนท์การช่างนะฮะ ผมตูน InnoSenTz วันนี้จบงาน Honda Dash 125 SP นะฮะ เป็นรถ Dash ใส่ชุดหลังของ NSR 150 SP นะฮะ เป็นสวิงอาร์มแขนเดี่ยวหรือที่เขาเรียกกันว่าโปรอาร์มนั่นเอง ผมจะพาชมรอบคันนะฮะ แล้วก็มาดู detail ว่า มันมีอะไรบ้างคันนี้ ภาพโดยรวมนะฮะ ถ่ายติดมืดอีกแล้ววันนี้ เพิ่งล้างเสร็จ อุ้ยข้าวหลาม <laughs> ข้าวหลาม โอ้เย่มาดูกัน ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากชุดหน้านะฮะ นี่คือโช้คแผงคอของ Honda Zoomer-X นะฮะ นี่ ความพิเศษของ Zoomer-X ก็คือ มันจะเป็นแผงคอทรงที่เว้าลงมาอย่างนี้นะฮะ ข้อดีของแผงคอทรงนี้ก็คือเราไม่ต้องโหลดโช้คให้เยอะเกินนะฮะ ถึงจะจับแฮนด์บนได้ คิดดูถ้าโช้คมันแผงคอมันเสมอเนี่ย ผมก็ต้องยกโช้คขึ้นมาอีกแล้วรถก็จะต่ำลงอีกเพื่อที่จะใส่แฮนด์บนได้ โอเค Zoomer X เป็นทางออกที่ดีนะฮะ แผงคอบนล่างเลย Zoomer X ส่วนโช้คจะเป็นของ Honda MSX 125 ฮะ มันต่างจาก Zoomer X ตรงที่มันเป็นดิสขวา ดิสขวามันก็จะหาล้อแปลงใส่ง่ายกว่าดิสซ้ายนะฮะของ Zoomer X เดิมๆก็จะเป็นดิสซ้าย ล้อหน้าเป็นของ Honda NSR 150 ฮะ โอเค แทบจะ เขาเรียกอะไร ลูกปืนล้อเบอร์เดียวกันกับแกนล้อ MSX นะฮะ บังโคลนหน้าเป็นของ Yamaha R15 R15 โอเค เป็น R15 Gen 3 นะฮะ ปั๊มเบรกก็ปั๊มแบมบัวทำขาจับใหม่ เย่ ล้อ NSR แล้วก็ใช้กระปุกไมค์ของ Honda LS นะฮะ สายไมค์ของ LS ก็พอดีเด๊ะๆไมค์ขึ้นทำงานปกติ ตัวแฮนด์ นี้เป็นของHonda VFR 400 นะฮะ ก็จะเป็นรถโปรอาร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นเขาเรียกรถสปอร์ตคลาสสิกยุคเก่านะฮะอายุประมาณ20กว่าปี ก็ออกมาทรงนี้ฮะ สังเกตว่ามันจะยกนิดนึง แล้วองศาแฮนด์ก็จะกด นี่คือ vertical line แล้วนะฮะของผม แฮนด์มันก็จะกดลงอย่างนี้ yes ทำให้ขับยาก <laughs> ขับยากจริงๆเมื่อยแขน ปกติของตัว VFR 400 ก็จะเป็น แฮนด์ที่จับล่างแผงคอนะฮะ ตัวติ่งนี้ก็จะเอาไว้ยึด ใต้แผงคอกันด็อกแดก กันด็อกแดก yes มือคอตของ CRG นะฮะ เจอในร้านก็เลยหยิบมาใส่ ก็ ปั๊ม Racing Boy เบอร์ 14 เอาปั๊มนี้อยู่สบายๆ ใครถามว่าเอ้ย Racing Boy มันดีเหรอพี่เบอร์ 14 พามาชมคันนี้ โอ้ยมืดลืมเปิดแฟลช ตัวนี้ PDK L1 นะฮะ ใช้ปั๊ม Racing Boy เหมือนกัน แล้วก็ขับ ปั๊ม4 pot คู่ สบายสบายโอเคมืด เอ้ยถ่ายติดมืดขอโทษด้วยนะฮะท่านผู้ชม พอดีเพิ่งล้างเสร็จ ล้างเพลินไปหน่อยอีกที โอ้โห6 โมงแล้ว อะไรกันเนี่ย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะฮะ ก็ชิดเลย ระยะล้อชิด แต่ว่าเวลาโช้คเล่นไม่ชนนะฮะ แล้วก็ปั๊มหลัง แดดมันจะเสียอย่างหนึ่งเวลาใส่เกียร์โยงฮะ พอเราใส่ปั๊มตัวนี้ สายมันก็จะอยู่บนนี้ แล้วเวลาสายอยู่บนเนี้ยคิดดูว่าเราจะลอดไปทางปั๊มหลังเราก็ต้อง ไม่ลอดทางนี้ ก็ลอดทางล่าง แล้วมันก็จะ ติด fairing แล้วมันก็จะขูดเป็นรอย ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม master pump ของอะไรไม่รู้ฮะ แต่ว่าสังเกตว่ามันจะยึดสายจากด้านหลัง เนี่ย จะยึดจากด้านหลังนี่ ก็พอดีเลยเข้าทาง เดินเดินเตะเจอในร้านอีกแล้วก็เลยใส่เข้าปึ๊บ ลอดใต้โช้คไปนะฮะ แล้วก็มาออกฝั่งนี้ ปึ๊บมาออกฝั่งนี้ ปึ๊บเข้าปั๊มหลัง perfect โอ้โห โอเค ตัวกระปุกยึดปั๊มก็กระปุกแต่งนะฮะ แล้วถามว่ายึดยังไงก็คือใช้ลวดสแตนเลสเบอร์ใหญ่หน่อยนะ มันจะทำให้ปั๊มไม่กระดุกกระดิกเยอะเกินจนมาตีกับ fairing นะฮะ เนี่ยผมดีดก็ไม่ชน fairing นะ เสียงมันก็เสียงนิ้ว คันสตาร์ทก็ ชุบโครเมียม งานดีนะฮะ ของเจ้านี้ NP รู้สึก300-400อยู่อันนี้ แต่บอกเลยว่างานดีจริง สนิมไม่ขึ้น ซื้อมาตั้งหลายเดือนแล้ว yes ชุดสวิงอาร์มหลัง Npo เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ดีกว่า ตัด ต่อ โอเคนี่คือชุดสวิงอาร์มหลังของ NSR 150 SP นะฮะ single side สวิงอาร์มมากับล้อขนาด 3 นิ้วนะฮะ กว้าง 3 นิ้วขอบ 17 นะฮะ ยางคันนี้ก็ยาง 100/80 เนี่ยก็ใส่โช้คของ Spark 135 ความสูง 210 มิลลิเมตรนะฮะ เดี๋ยว ดูตอนนี้ก็ยังสูงไปนิดแต่เจ้าของบอกว่า <laughs> เจ้าของแค่ตัวสูงนะฮะ ก็เลยโช้คนี้ก็ได้ปกติถ้าจะโหลด ให้ต่ำกว่านี้นะฮะ โช้คที่ต่ำกว่า210มิลน่าจะไม่มีแล้วครับก็ต้องแก้กันที่โครง ไม่ก็ใส่ตัวโหลดหลังนะฮะ แก้โครงทำจุดยึดใหม่เชื่อมใหม่ โอเคนี่สาย 2T ปกติมันจะลอดทางนี้ เดี๋ยวต้องเก็บอีกทีหนึ่ง พักเท้าหลังไม่ใส่ฮะ ไม่ใส่ เพราะว่าด้านนี้มันใส่ไม่ได้ นี่ ตัวท่อก็จะเป็นท่อของ DBS นะฮะ ก็สเปค Dash Junior ลูกเบอร์100อะไรประมาณนี้นะฮะที่ผมคุยกับเขาไว้ ท่อก็ประมาณ 8-9 พันนะฮะสั่งได้ทางเพจแดงบางทรายเลย นี่ เย้ แถมพวงกุญแจด้วย DBS คันนี้ก็จะทำแบบ สีคุมโทนนะฮะสีน้ำเงิน โทนน้ำเงินขาว รถก็จะเข้ากันแบบ แฟลิ่งน้ำเงินขาวโครงสีบอลนะฮะมันก็โอ้ เข้าทางสายเบรกก็นี่ เบรกหน้า สีฟ้าแต่เบรกหลังเป็นสีดำ เพราะหาสายยาวๆไม่ได้ประมาณนี้ฮะ ตรงใจใส่ น้ำมันเบรกสีแดงให้มัน ตัดๆกันหน่อย ทีแรกว่าจะใส่ของอะไรวะ ที่เป็นสีฟ้า แต่ดูแล้วมันจะฟ้าเยอะเกินนะฮะ เพราะรถคันนี้มันมีสีแดงๆส้มๆมาปนด้วยโอเค เราพูดถึงราคาคันนี้กันฮะ สวิงอาร์ม ถ้าคุณเอาแดดมา ตั้งที่ร้านผมแล้วให้ผมแปลงก็ราคาอยู่ประมาณ หมื่นปลายๆนะฮะรวมทำสีแล้วก็ อะไร service ทุกอย่าง โซ่สเตอร์ชุดฟันตั้งโซ่ปั๊มเบรกอะไรก็จบมาเลย แต่ถ้าเอามาสวมให้อะไรนะพกของมาเองอย่างนี้ หิ้วอาร์มมาเอารถมาให้ใส่ให้ค่าแรงแปลงก็อยู่ประมาณ 3,000 ครับ หรือว่าคุณส่งอาร์มมาอย่างเดียว ที่ร้านผมก็มีแดดอยู่หลายคันนะฮะที่เป็นโครงอยู่ ผมก็จัดใส่ให้ได้ค่าแรงก็ประมาณ 3,000 เหมือนกัน แต่ว่าจะให้บิ้วใหม่ส่งไปพร้อมเสียบทำสีแจ่มๆใส่ยางสวยๆก็คุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่ง ได้ทั้งชุดหน้าและชุดหลังนะฮะ ผมรับแปลงแบบส่งแต่ของมาอย่างเดียว แปลงเสร็จปุ๊บส่งกลับคุณเอาไปสวมได้เลยอย่างนี้ได้จัดไป หรือว่าจะให้ผมหาของให้ก็ได้ โอ้เย่ มาชมอีกรอบ เนี่ย อ้าวลืมให้ฟังเสียงได้ไงเนี่ย ลืมให้ฟังเสียงได้ไงเหมือนเดิมฮะแดดคันนี้ติดระบบ ไม่ปาดมือแล้วแหละ ก็ใสๆสไตล์ DBS นะ รอบท้าย โอเค ดับก่อน คันนี้ก็ลงจูนคาบูเหลี่ยมลงไปนะฮะ โอ้สังเกตยากอีกในรูนี้เอาเป็นว่า เห็นแค่ตูดคาบูก็พอ <laughs> จูนคาบูเหลี่ยมลงไปนะฮะลีดเดิม เพื่อให้มันตอบสนองกับท่อนิดหน่อยถ้าใส่คาบูเดิมไปกลัวว่าจะไม่เล้าใจนะฮะ แล้วรถเด็ดคันนี้ก็ไล่สเตอร์เป็นเท่าไหร่นะ14 36คิดว่า อัตราทดยังต่ำ พรุ่งนี้น่าจะจับใส่สเตอร์หน้าเบอร์13นะฮะให้มัน ออกตัวง่ายกว่านี้หน่อย เพราะว่าล้อมันค่อนข้างจะ น้ำหนักมันจะเยอะ เน้นสเตอร์ใหญ่ขับโชว์ชิวๆดีกว่า โอเควันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ครับแต่ว่าเมื่อกี้เปิดแฟลชแล้วจะพาไปดูปั๊ม PDK L1 เนี่ย Racing Boy ตัวเดียวกับที่ใส่แดด กดแข็งๆเลย กับ ปั๊มเบรก4 pot คู่ ก็รวมเป็น8ลูกสูบนะฮะ แม่ง Racing Boy เอาอยู่ได้ไง Racing Boy เอาอยู่ได้ไง มันเทพที่ปั๊มหรือเทพที่คนไล่ไอ้ยะ โอเค ลานไปแค่นี้ครับ วันนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีครับ